หกหมื่นห้านะ พร้อมเล่มเขียว มีเครื่องให้สองตัวนะครับ เครื่องพร้อมกับเล่มคือเครื่องตัวนู้นนะครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกันนิดนึงนะครับ กับเจ้าร้อยยี่สิบห้าของผมนะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องบอลนะครับนี่ นี่งาสวัสดีครับนี่ไม่ได้เจอหน้าเจอตานาน <laughs> ทำแต่รถเนาะ วันนี้พี่ฝากหน่อยนะ เปลี่ยนยางให้หน่อยเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ ยางของเราจะเป็นยางครับดูโลนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ใส่วิ่งทิปนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวเรามา ดูกันว่า มันจะเป็นยังไงบ้างเนื้อยางนะครับ และการขับขี่นะครับ แต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีการขี่ให้ดูนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาไป test เองแล้วก็เดี๋ยวมาบอกความรู้สึกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตอะไรหลายๆอย่างให้ได้ฟังกันนะครับ ภายในคลิปนะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องงัดยางก่อนนี่ นี่ครับผมนี่ วิธีการงัดยางเย็ดนี่นี่ทำทุกวันนะทำทุกวันไหม เย้แบบนี้นี่ง่ายไหมหวานหมูไหมเย้ มาดูหน่อยนี่วิธีงัดยาง นี่ ครับโอ้มีตัวรองด้วยนะโอ้โหตัวรองโคตรเยอะ รถอะไรที่งัดยากงัดยางยากที่สุดสำหรับเอง อ๋อรถลูกพี่เนาะ <laughs> โอ้ยากสุดเลยเหรอ ยากกว่าสกูปปี้อีกเหรอโอ้โห
ยากกว่า
มันมันแข็งเหรอหรือยังไง
ขอบมันแข็ง
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไงไอ้เนี่ยเม็กมันดูดมันดูดมันดูดขอบยาง
โอ้โห งัดยากเลยปกติเขาใช้เครื่องใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่
แต่อันนี้เองเอามางัดเองโอ้โหถือว่าตึงว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เออแต่แต่ถ้าแบบยางพวกนี้คือง่ายเลยใช่ไหม
ง่าย
อืม จิ๊บจิ๊บเลย ทำไมพี่ไม่จิ๊บมันเองวะพี่งัดอ่าขาดไปสองเส้นแล้ว ยางใน <laughs> ยอมมาจ่ายตังค์ดีกว่าเนี่ย <laughs> ไม่ไหวเลยว่ะ นี่นะครับ อืม แต่ยางในอันนี้ใช้ได้ไหมดูแล้วใช้ได้อยู่ไหมบอลลองดูดู
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่นะ โอ้แต่อันนี้ทำไมมันขึ้นสนิมขนาดนี้วะ
งั้นแหละเป็นทุกคัน
อ๋อเป็นทุกคัน มันนานใช่ไหม
นะ
โอ้โหยังดึงออกงี้เลยเหรอ ของเท่ว่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ อันนี้มันจะยางเล็กกว่าที่พี่ใส่ไหม อ๋อเล็กกว่านะ นี่อันเดิมเราจะใช้เป็นของตัวนี้นะครับ นี่ของอะไรวะยี่ห้ออะไรนะผมก็จำไม่ได้คนดูตอนนั้นมีแต่สั่งอย่างเดียวนะ สั่งมาใส่อย่างเดียวเลย ไม่มียี่ห้อเหรอเนี่ยนะนี่ป่ะ
ที่ไม่แน่ใจ
ล็อกกี้นะ
โอเค
ยางยี่ห้อล็อกกี้นะ ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเลยแต่ก็พอใช้ได้นะครับแต่เดี๋ยวมาดูของดูโลกันว่า จะดีกว่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับนี่มารีวิวยางเลยนะวันนี้นะ
ยางเท่ากันไหม
นี่นะครับ ไม่มั่นใจเลย
เท่ากัน
เท่ากัน แต่ยางมันเล็กกว่าใช่ไหม อืม ยางเล็กกว่า
ของมันเล็กกว่า
อ๋อขอบมันเล็กกว่าเฉยๆอืมอันอันนู้นเล็กกว่าใช่ไหมอ๋อ
อันนี้อันนี้เล็กกว่า
นี่ดูวิธีดูวิธี ดูกันแบบเพลินๆอ่านี่นี่นี่วิธีวิธีนี่ เย้นี่มันเป็นสูตรของทางร้านนะเมื่อก่อนเราทำกันยังไงม้วนใช่ไหม ม้วน <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วมันช้าใช่ไหม อ๋อนี่ครับดู โหเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย อุ้ยแต่ยางเขาสวยว่ะโอ้มีมีลายเออมีลายด้วยว่ะ
ลายไฟอ่ะ
อุ้ยยางสวยเนี่ย นี่สวยเลยสวยเลยโอ้มันมีเส้นแบบสีเหลืองอย่างนี้ด้วยนะโคตรเท่เลยครับทุกคน เป็นยางแบบแบรนด์ใหม่ๆนะครับเขามาตีตลาดนะครับตัวนี้น่าลองมากๆนะคนดู เดี๋ยวพี่ขอสัมผัสหน่อยได้ไหม
ยางรถเชียงเลย
ใช่ไหม
ยางรถเชียงอ่ะ
อุ้ยยางมีเนื้อที่นุ่มว่ะ เหนียวเลย โอ้ยางลายลายไฟด้วยโอ้โหมีคาดแบบเหลืองเท่ว่ะคนดู เท่จัดเลยอะ เอ้ยแต่นุ่มว่ะคนดูนุ่มกว่าอันนี้เยอะเลยอะอันนี้แข็งเนี่ย อันนี้แข็งอันนี้นุ่มกว่า มีความนุ่มๆหนึบๆนะ ดีกว่านะแบบนี้ นุ่มกว่าก็เกาะกว่านะครับทุกคนถ้าแข็งมันก็ แข็งมากอ่ะมันก็ไม่ดีนะมันจะลื่นเวลาฝนตกอะไรพวกเนี้ย โอ้แต่ยางยางยางลายนี้สวยเลยว่ะ เออนึกว่ายางทรงเชงเลย น่าเอาไปใส่ดีมเนาะเดี๋ยวเราเอาใส่ร้อยยี่สิบห้าก่อนเดี๋ยวถ้าว่าอุ๊ยมีตานี้ด้วยมาเท่ว่ะ โอ้เท่เลย
ทำกันนี้ก็จะ
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องบอลทำให้เสร็จเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เย็ดเย็ดเย็ดมีสูตรด้วย เย็ด โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับพอเราใส่แล้วนะครับนี่ล้อหลัง เออพอมาใส่แบบนี้มันไม่เล็กนะคนดู ไม่เล็กนะผมว่ามันก็โอเคอะแบบเนี้ย ทรงแบบพอดีกับขอบพอดีเลยอะดูนะครับเห็นไหม ใหญ่กว่าขอบนิดเดียวด้วยไม่เล็กด้วยถือว่าโอเคนะผมว่าใส่แบบนี้น่าจะน่าจะวิ่งดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเทสแล้วก็เดี๋ยวมาบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอันนี้ยาง ดูโลนะครับที่เราใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับยางที่ผมใส่ประจำนะครับ เนี่ย เห็นไหม เล็กกว่านิดเดียว แต่ตอนที่มันยังไม่ได้ใส่อ่ะดูเล็กมากๆเลยนะครับแต่พอมาใส่แบบนี้แล้วเล็กกว่านิดเดียวเห็นไหม นิดเดียวจริงๆครับ นั่นแหละ ก็อันนี้ไว้ อึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ล้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูทรงแล้วก็เดี๋ยวไป test ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกนะครับว่า ยางแบบนี้ขี่แล้วเป็นยังไงความรู้สึกเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคครับ โอเคครับก็เมื่อกี้ได้ไป test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับยางดูโลนะครับตัวนี้นะฮะ โอ้ถือว่าโอเคนะคนดูคือมันเกาะถนนได้ดีนะแต่ไม่ถึงกับแบบนิ่มจนเกินไปนะคือมันก็เบรกอะไรพวกนี้ก็คือแบบดีหมดเลยนะครับนะครับโห ถือว่าใช้งานได้ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับเป็นยางแบบตลาดทั่วไปเลยนะราคาไม่แรงนะครับตัวนี้นะดูโลอันนี้แบบรีวิวตามความรู้สึกของผมนะแล้วก็ขี่นิ่งด้วยนะครับนิ่งแบบดีเลยอ่ะนะครับผม นี่ยางหลังครับนี่ เมื่อกี้ลองขี่แบบ แบบใช้งานอ่ะขี่แบบชิวๆใช้งานอ่ะโอ้ก็โอเคเลยนะครับ ก็โหคันนี้ไม่ได้ขับนานนะคนดูก็เมื่อกี้ก็คือแบบ รู้สึกแบบเหวอเหมือนกันนะคือมันคันเร่งมันแบบมันตึงมากนะครับเออ <laughs> ไม่ได้ขับนานแล้วตึงจัดนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหไม่ค่อยได้ล้างเลยนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหา เวลาวะล่างเอ้ยเวลาว่างเวลา <laughs> เวลาว่างล้างอยู่นะครับอัปเดตกับคันนี้บ้างแล้วกันนะครับผมคันนี้ก็คือที่ผมเคยประกาศไป เมื่อ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหรือว่าหลายหลายเดือนแล้วแหละผมก็จำไม่ได้แล้วหลายอาทิตย์หรือหลายเดือนผมเคยประกาศไปขายที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ว่าจะมาปรับราคาลดให้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจอดอย่างเดียวแล้วมันเริ่มสนิมกินนะครับผมก็เลยว่าจะมาปรับลดราคาหน่อยนะครับ จาก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับใครชมคลิปนี้นะ คันนี้ มาปิดได้เลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับเครื่องมีให้สองตัวนะครับมีห้า เจ็ดชัก ชัก สามจุดห้า กับอ่าหก หก หก เจ็ดชักแปดนะครับตัวนี้นะครับคือให้ไปทั้งหมดเลยนะครับมีเล่มเขียวนะครับนะครับก็อะไรแต่งก็แบมโบ้นะครับบนนะครับ อ่าแล้วก็กระปุกชานะครับฝาแอนแท้นะครับสายเอิร์นแท้นะครับ แล้วก็ พวกข้อต่ออะไรพวกนี้เป็นของเอิร์นแท้หมดเลยนะครับแล้วก็วาล์วปลดตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมา สองหมื่น นะครับตัวเดียวนะครับวาล์วปลดตัวนี้นะครับแล้วก็ปักข้างโลโก้แดงนะครับ แล้วก็จะมีจานนคมนะครับ จานนคม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เครื่องเป็นสี่วาล์วนะครับไดสตาร์ทของ เค ดี อาร์ นะครับผมแล้วก็ฝาคลัตช์เป็นงานสร้างนะครับเหมือน เอ็ม เอ็กซ์ แต่เป็นงานสร้างนะครับงานหนากว่าแล้วก็คลัตช์นิ่มๆนะครับคลัตช์โคตรนิ่มนะครับ นี่นะครับนิ่มมากนะครับ ขี่ดีนะครับไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นท่อก็เป็น ดี เอส พี นะครับโช้คแกสซี่แท้นะครับส่วนชุดสีนะครับ ได้เป็นชุดสีของตัว ไฟเลี้ยวบังลมคาบูนะครับนะเป็นตัวนี่ครับเนี่ย นี่นะครับผมชุดสีแท้เราไม่ได้เบิกมานะครับคันนี้แล้วก็อาร์มเป็น ดี เค ที นะครับ นะครับ แล้วก็ไล่น็อตเลดนะครับ โซ่เป็นสี่หนึ่งห้านะครับ แล้วก็ดุมหน้าหลังเบิกนะครับ เบิกหมดเลย ก็ขายตามสภาพนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ใช้งานด้วยนะครับ เอาไป หกหมื่นห้าพัน พอนะครับ ปรับราคาจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน ลดไปให้ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ข้างในเป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียม นะครับ สตาร์ทมือนะคันนี้สตาร์ทมือ เป็นแบตลิเธียมนะครับ แล้วก็ ปั๊มติ๊กมีดีเลย์คอมปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กเป็นของ เอ็น เค ชุดระบบน้ำมันเป็นของ เอ็น เค ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊ก สายน้ำมันนะครับผม แล้วก็กล่องเป็นของ เอ พี ไอ นะครับ แปดจุดเก้า นะครับ กล่องสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ติดให้นะครับ แต่รถไม่ค่อยได้ล้าง ไม่ค่อยได้เช็ด ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ คนดูเนี่ยน็อตอะไรพวกนี้ผมก็เก็บให้นะครับ เก็บให้เกือบทุกจุดแล้วนะครับ อะไรโดยรวมจะประมาณนี้นะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หก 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 เจ็ด ชักแปดนะครับ อ่าทำประคองข้อเหวี่ยงให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างคือเครื่อง อ่า แข้งเป็นของ อาร์ จี นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาง่ายๆคือชุดเครื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นของพี่บิลลี่นะครับ ของพี่บิลลี่ในคันน้องฟ้าใสนะครับ แล้วก็ผมซื้อมายกชุดเลยนะครับ แล้วก็มาไล่เก็บใหม่อีก พวกระบบน้ำมันระบบอะไรพวกนี้คือไล่เก็บใหม่เองอีกนะครับ ก็ถือโอ้เครื่องก็ถ้าทำใหม่ก็น่าจะหมดประมาณประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นห้าพันได้นะครับ แต่อันนี้ก็ขายรวมๆนะครับ ตีเป็นรวมๆแล้วก็ แบบว่า จะบอกยังไงดีอ่ะคือเป็นสภาพตามสภาพอ่ะใครรับสภาพได้แบบนี้ก็รับไปได้เลยนะครับ แค่ล้างก็ใหม่แล้วนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยมันอยู่กับผมไม่ค่อยได้ดูแลไงคนดูนะครับ เสียดายเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ขี่ด้วย ไม่อยากขี่ด้วย มันรุนแรงเกินแล้วมันน่ากลัวนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมก็หกหมื่นห้าพันนะ พร้อมเล่มเขียว มีเครื่องให้สองตัวนะครับ เครื่องพร้อมกับเล่มคือเครื่องตัวนู้นนะครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ไม่ได้พังนะ คือข้อเหวี่ยงมันล็อกเฉยๆนะครับ แล้วก็ผมไปทำข้อเหวี่ยงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเกียร์ขาดแค่เกียร์สามกับเกียร์สี่นะครับ กูตัวขับหรือตัวตามนี่แหละผมจำไม่ได้ ซื้อแค่ตัวขับหรือตัวตามที่หายไปสองตัวนั่นน่ะ ก็คือประกอบปุ๊บก็วิ่งได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะ เครื่องตัวนี้คืออยู่ในเล่มของคันนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ครบหมดเลยนะ มีครบหมดทุกอย่างนะ ทั้งฝาทั้งแคมทั้งอะไร คือประกอบขึ้นได้เลยนะครับ ประกอบขึ้นได้เลยนะครับ ประมาณนี้ให้ไปสองเครื่องนะครับ ในราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ